เอาละครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนในที่สุดนะครับผมวันนี้ก็มาถึงสักทีกล่องกล่องนี้นะครับในที่สุดมันก็มาถึงผมแล้ว ซึ่งผมบอกเลยนะครับผมว่ากล่องกล่องนี้เนี่ยมันเป็นมังงะมังงะเรื่องหนึ่งที่ผมรอ reprint มานานมากๆนะครับในที่สุดพี่สยามอินเตอร์คอมิกนะครับผมก็จัดให้ผมจนได้ ซึ่งจะเป็นเรื่องอะไรไม่ได้เลยนะครับนั่นก็คือเรื่อง กัชเบลนะครับผม มังงะที่สนุกที่สุดนะครับผมเรื่องหนึ่งเลยในมุมมองของผมนะโดยนะครับผมพี่สยามอินเตอร์คอมิกเนี่ยไม่ได้จัดมาแค่ภาคเดียวด้วยนะครับจัดมากันแบบเบิ่มเบิ่มทั้งสองภาคเลยนะก็คือภาคหนึ่งนะครับผมแล้วก็ภาคสองเรียกว่าสาแก่ใจแฟนๆกัชเบลจริงๆรวมถึงผมด้วยนะและแน่นอนนะครับว่าการที่ผมตั้งกล้องขึ้นมาถ่ายคลิปนี้นั่นนะก็เพราะว่าผมเนี่ยมั่นใจมากๆว่าคนที่ดูคลิปนี้ส่วนใหญ่เนี่ยไม่รู้จักเรื่องนี้แน่นอนนะครับเพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยมันเป็นการ์ตูนเก่าแล้วนะแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยถ้าเทียบกับ Dragon Ball หรือว่า One Piece นะครับเรื่องนี้เนี่ยก็ไม่ดังเท่าแน่นอนนะเลยไม่แปลกใจเลยที่เรื่องนี้เนี่ยมันจะไม่ได้เป็นที่รู้จักมากนะแต่ผมนี่แหละจะมาบอกเหตุผลห้าข้อนะครับที่พวกคุณที่ดูคลิปนี้อยู่เนี่ยไม่ควรพลาดเรื่องนี้อย่างเด็ดขาดเรามาเริ่มที่ข้อแรกกันเลยนะครับผมซึ่งข้อแรกที่ไม่ควรพลาดเลยนะก็คือมังงะเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่อุดมไปด้วยแอคชั่นแฟนตาซีและก็ดราม่าที่ดีที่สุดเรื่องหนึ่งเลยนะครับจากธีมเรื่องที่เหล่าเด็กๆที่ถูกเลือกจากโลกปีศาจทั้งร้อยตนเนี่ยต้องมาจับคู่กับมนุษย์เพื่อต่อสู้แย่งชิงตำแหน่งราชาโลกปีศาจกันแน่นอนว่าทั้งฉากต่อสู้การสาด skill ใส่กันของปีศาจในเรื่องนี้เนี่ยมันสนุกมากๆแต่ที่เจ้มจนแล้วก็ตราตรึงจิตตราตรึงใจพวกเราชาวด้อมกัชเบลมากที่สุดก็คงไม่พ้นดราม่านะครับผมที่เข้มจัดจัดเรียกว่ากว่าจะอ่านจบได้เนี่ยก็เสียน้ำตากันไปหลายลิตรเลยทีเดียวส่วนข้อที่สองนะครับผมการดำเนินเรื่องที่โคตรจะหายากสุดๆนะถ้าเทียบกับมังงะในยุคสมัยนี้นะครับเพราะว่าการเล่าเรื่องของเรื่องนี้เนี่ยมันจะเป็นสไตล์แบบคลาสสิกเลยที่เราจะค่อยๆเติบโตไปพร้อมกับตัวละครนะครับโดยเฉพาะตัวของคิโยมาโระนะครับไอ้พระเอกคนนี้แหละที่ตั้งแต่กัชเนี่ยเข้ามาในชีวิตของเขานะจากเด็กเรียนที่ไม่สนโลกก็ค่อยๆพัฒนาตัวเองขึ้นมานะครับผมแล้วก็อย่างที่หลายๆคนทราบอยู่แล้วว่าเรื่องนี้เนี่ยปีศาจเนี่ยเขาต่อสู้กันด้วยเวทมนต์ในหนังสือนะแต่ว่าคนใช้อาจจะไม่สามารถอ่านเวทมนต์บทถัดไปได้ถ้าเกิดผู้ใช้หนังสือกับปีศาจเนี่ยไม่มีจิตใจแล้วก็เป้าหมายเดียวกันด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยกว่าตัวเอกของเราเนี่ยจะอ่านมนต์ออกมาได้แต่ละบทแต่ละบทนั้นน่ะมันทำให้เราร่วมลุ้นไปกับการเติบโตของพวกเขานะครับที่ค่อยๆพัฒนามากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆนะสนุกมากข้อสามนะครับผมนั่นก็คือความพรีเมียมของรูปเล่มนะครับผมที่สยามอินเตอร์คอมิกเนี่ยเขาจัดมาให้เรานะผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเริ่มจากรูปเล่มก่อนเลยนะครับผมที่เรื่องนี้เนี่ยจัดทำด้วยกระดาษ Green Reed นะครับผมแล้วก็ไซส์หนังสือเนี่ยเป็นขนาด big book และทีเด็ดที่สุดเนี่ยก็คือมีหน้าสีด้วยนะตามต้นฉบับด้วยเลยราคาของภาคที่หนึ่งเนี่ยมีทั้งหมดสามร้อยแปดสิบหกหน้าราคา สามร้อยยี่สิบสาม บาทนะครับผมใครว่าไม่คุ้มตกหน้าแล้วไม่ถึงบาท ส่วนภาคสองนี้เนี่ยมี สองร้อยแปด หน้านะ อุ้ยกับหัว ราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับผมราคาโคตรดี ไม่ดีตรงไหนเอาปากกามาวง นอกจากเรื่องของรูปเล่มนะครับผมเวอร์ชันที่พี่แกจัดมาให้เนี่ย ซึ่งแตกต่างจากเวอร์ชันแรกนะครับที่มีทั้งหมด สามสิบสาม เล่มจบ แต่ fullversion นี้เนี่ยจะเป็นเวอร์ชันที่อาจารย์มาโกโตะเนี่ยวาดปกใหม่ทั้งหมดเลย มีการ์ตูนสั้นที่ชื่อว่ากัชคาเฟ่นะครับผมแถมตอนท้ายเล่มด้วย ทั้งหมด สิบหก เล่มจุกๆ ใครไม่จัดก็บ้าแล้ว ขอข้ามข้อ สี่ ไปก่อนแล้วกันนะครับผมมาต่อกันที่ข้อ ห้า นั่นก็คือความยากในการได้ลิขสิทธิ์เรื่องนี้มา reprint อีกรอบนะครับผม หลายคนอาจจะไม่รู้มาก่อนว่าหลังจากที่กัชเบลเนี่ยได้ทำการจบไปนะ ตัวของอาจารย์ไลคุมาโกโตะเนี่ยได้มีปัญหากับทางสำนักพิมพ์โชกาคุกังด้วยนะครับ เพราะว่าทางสำนักพิมพ์นั้นน่ะได้ทำผลงานหน้าสีของเรื่องกัชเบลนี่แหละ เสียหายถึง ห้า ชิ้น จึงเกิดเป็นเรื่องราวฟ้องร้องใหญ่โตนะครับผมจนในที่สุดอาจารย์เนี่ยก็ประกาศออกมาว่าจะไม่ร่วมงานกับสำนักพิมพ์โชกาคุกังอีกต่อไป จนเวลานะครับผมก็ล่วงเลยผ่านมานานในที่สุดปี สองพันยี่สิบสอง นะครับหรือก็คือเมื่อ สาม ปีที่แล้วอาจารย์ไลคุเนี่ยก็ได้สร้างสตูดิโอที่ชื่อ Bird Board มาเป็นเจ้าของผลงานก่อนๆของแกเองนะครับรวมถึงกัชเบลด้วยเรียกว่าสร้างสตูเองนะครับผมวาดเองขายเองเป็นไงเท่ใช่ไหมล่ะแต่ผมก็งงเหมือนกันครับตอนที่พี่สยามแกประกาศเนี่ยเขาบอกว่าเอามาจากสำนักพิมพ์ต้นฉบับคือคราเครนเนี่ยมันคราเคนไหนวะหรือข้อมูล หรือข้อมูลที่ผมหามามันมั่วผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะใครรู้ช่วยบอกทีนะครับผมแต่ช่างมันเถอะมันไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้นเอาเป็นว่าพี่สยามเนี่ยแค่เอากลับมาขายได้เนี่ยก็สุดยอดมากแล้วครับพี่และเหตุผลข้อสุดท้ายนะครับผมที่ผมข้ามไปนะครับ ข้อสี่บาโอสเกลกาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมลาไปก่อนสวัสดีครับ